โห ลองเปลี่ยนบรรยากาศบ้างสิคะ อยู่แต่ในบ้านเนี่ย น่าเบื่อจะตายไป แต่ว่าถ้าพี่วีไม่อยากไปอ่ะ ออนขอยืมตัวพี่รุธได้ไหมคะ
พี่ว่า
อยากทำอะไรก็ทำเถอะค่ะ ทุกวันนี้ออนก็เข้าออกบ้านพี่โดยไม่เกรงใจอยู่แล้วนี่คะ จะต้องมาเกรงใจอะไรกันนักหนาอีกล่ะคะ
งั้นก็ดีเลยค่ะ งั้นต่อไปนี้ออนไม่เกรงใจแล้วนะคะ